สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคนสงสัยเกี่ยวกับสูตรดินที่เราใช้นะครับ ว่าเป็นดินอะไรประมาณไหนนะครับ ถึงจะทำให้ต้นไม้เนี่ยครับ แล้วก็โตเร็ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า กัดสีสวย จริงๆแล้ว มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ มันไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย เราไม่ได้เราไม่ได้ปิดบังหรือไม่ได้อะไรเลย คือเราใช้แค่ดินดินถุงกับใบก้ามปูจริงๆครับ เราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มไปนะครับ เพียงแต่ว่า บรรยากาศหรือว่าแสงอย่างเงี้ยมันอาจจะบวกกันแล้วมันพอดีอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ มันก็เลยทำให้ต้นไม้สวย แล้วก็ ขึ้นอยู่กับต้นไม้ด้วยว่ามันเป็นช่วงที่ต้นไม้กำลังฟื้นตัวอะไรอย่างงี้ด้วยครับ มันก็เลยทำให้มันพุ่งพุ่งแบบเป็นหนึ่งเท่าสองเท่าจากที่ปกติมันง่อยๆอยู่นะครับ มีความรู้สึกว่าการที่เราใส่ดินผสมใบก้ามปูเยอะๆเนี่ย ก็คือเน้นใบก้ามปูเยอะๆเนาะ มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยครับโตเร็วกว่าการที่ใส่ดินเยอะกว่าใบก้ามปูครับ เพราะว่าหลังสังเกตมาหลายรอบแล้ว อันไหนนะที่มันเป็นใบก้ามปูแบบเยอะๆประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ โอ้โห คือดีดตัวเร็วมากเลยครับ แต่ถ้าอันไหนที่มันแบบมีเนื้อดินเยอะๆเนี่ยจะโตช้านิดนึงนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้ครับ ลองทำดูก็ได้ มาถึงเรื่องเอ่อส่วนผสมนะครับ พวกใบก้ามปูต่างๆเนี่ย เราใช้แค่ดินกับใบก้ามปู แต่ว่าเราจะเน้นเป็นใบก้ามปูเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นใบก้ามปูที่หมักแล้วแห้งสนิทแล้วเนี่ยครับ มันก็ดีนะครับ มันสามารถแบบใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็พยายามตากแห้งให้สนิทนะครับ พวกเศษที่มันเป็นเอ่ออย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเอาออกนะครับ แต่อันนี้อาจจะเอาออกบ้างไม่เอาออกบ้างก็คือแบบแล้วแต่กำลัง <laughs> ความสามารถในการหยิบออกนะครับ เพราะทุกครั้งเวลาปลูกเนี่ย มันก็จะมีเศษพวกนี้ติดไป เราเราเห็นเราก็หยิบออกนะครับ ก็ไม่ได้กะว่าจะไว้ ทั้งก้านอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีบางคนนะครับ เขาจะมีเครื่องปั่นเนาะ สำหรับคนที่เขาปลูกแบบเป็นมืออาชีพแบบเป็นโรงใหญ่ๆเงี้ย เขาก็จะมีเครื่องปั่นเครื่องบดพวกก้านพวกนี้มันก็จะย่อยสลาย มันจะละเอียดไปหมดเลยนะครับ เขาก็ทำแบบนั้นก็ได้ นี่แต่อันนี้เราก็ไม่มีเนาะ เราก็เอาออกเป็นส่วนเล็กๆนะครับ เนี่ยมีแค่ดิน มีแค่ดินกับใบก้ามปูสองอย่างครับ แต่บางคนอาจจะใช้เป็นวัสดุพวกขุยพงขุยไผ่มูลไส้เดือนนู่นนี่นั่น มูลสัตว์อะไรเงี้ย อืม ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เรื่องดินก็มีแค่นี้ครับ ถามว่าใช้ดินยี่ห้ออะไรเหรอครับ อืม เดี๋ยวพาไปให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือดินที่เราใช้นะครับ เราจะใช้เป็นดิน ดินตัวนี้เป็นถุงสีเขียว ดินปลูกของยี่ห้อนี้เลยลุงพร <laughs> อันนี้คือไม่รู้จักลุงเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเท่าที่ใช้มารู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ยดีสุดแล้วมันไม่ ไม่มีเพลี้ยอยู่ในดิน แล้วก็ ดินค่อนข้างที่จะแบบโอเคนะครับ เนาะ โอเคกว่าชนิดอื่น ชนิดอื่นบางทีมันมีดินแบบ ดินสีแดง ดินลูกรัง ดินเหนียวปนมา แต่อันนี้คือแบบไม่มีปนมาเลยนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับปลูกพืชทุกชนิด โอเคแหละ ไอ้ฉลากตรงนี้มันอาจจะเหมือนกันทุก ทุกที่ก็ได้เนาะ เขาอาจจะเขียนมาเพื่อนู่นนี่นั่น เพื่อการขายการตลาดนิดนึง แต่ยี่ห้อเนี้ยโอเคอยู่นะครับ ตั้งแต่ใช้มานะ ตั้งแต่ใช้มาเราจะซื้อยี่ห้อนี้มาเก็บไว้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ใช้ผสม ใบก้ามปูเนาะใบก้ามปูเราก็จะเอามาใส่กระสอบไว้เดี๋ยวพาไปดูใบก้ามปูครับ นี่นะครับใบก้ามปูเราก็จะหมักใส่กระสอบไว้ สมมุติเราได้ใบก้ามปูมาเนี่ย มันยังแห้งไม่สนิทเราก็ตากให้แห้งสนิทพอแห้งสนิทปั๊บเอาใส่กระสอบแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวใบมันก็จะเป็นเป็นตัวหมักก็คือแบบมันจะเริ่มย่อยสลายเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็มาใช้เอามาใช้ผสมดินได้เลยปลูกบอนสีได้เลยนะครับ แล้วก็มีคนถามนะครับว่าพวกไม้เมล็ดที่เราเพิ่งเพาะเมล็ดออกมาแล้วมันโตขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้คือโตเร็วมากเลยนะ อันนี้อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนเองนะครับ ที่ที่เพาะจนตั้งแต่เมล็ด จนถึงขั้นได้ขายได้แล้วอย่างเงี้ยก็ประมาณ สามสี่ เดือน เราใช้ดินผสมใบก้ามปูเยอะๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นใบก้ามปูที่หมักละเอียดนะครับ มันก็จะจะง่ายในการในการเพาะปลูกในการใส่พอร์ตแยกพอร์ตออกมานะครับ โตเร็วมากโตเร็วมาก อันนี้คือขายไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องคัดขายได้บ้างนะครับ ราคาขายในเพจก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย ประมาณนั้นครับ รวมส่งนะครับ ประมาณนั้น นี่ราคาณตอนนี้เนาะ อันนี้ไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ด เดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นก่อน ตู้นี้จะเป็นตู้ที่ลูกค้าฝากไว้ ลูกค้าฝากไว้ตั้งแต่มันยังเล็กอะครับ ตอนนี้ก็โตแล้ว แล้วก็เราก็เปลี่ยนกระถางให้ลูกค้าด้วยนะครับ เอาที่เอาที่ลูกค้าสะดวกเนาะ เราก็เอ็นดูลูกค้าบางคนเขาไม่มีที่เลี้ยงไง แต่เขาแบบชอบเงี้ย เราก็เลี้ยงไว้ให้ เราก็ทำตู้ไว้ให้ลูกค้า นี่ดูสิกัดสีแล้ว อันนี้ก็ชินบัญชรนะครับ ที่ลูกค้าซื้อไว้เห็นไหมเริ่มกัดสีแล้วทุกคน เนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางอีกรอบแล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เมืองเชียงใหม่ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้หมดนะครับ ที่นี่ <laughs> อันนี้ลูกค้าซื้อไว้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ส่ง เพราะว่าเขารอพอส่งพร้อมต้นอื่นก็เลี้ยงไว้ให้ก่อนนะครับ นี่ไม้ที่ลูกค้าซื้อไว้ สวย มีคนแอบถามเวลาเปลี่ยนดินให้ลูกค้าเนี่ย ใช้ดินอะไรบ้าง ก็ใช้เหมือนที่ตัวเองเลี้ยงเลยครับ เลี้ยงเหมือนไม้สะสมตัวเองเลยครับ ก็ใช้ดินดีๆเหมือนกันครับ นี่หลังจากเปลี่ยนดินไปแล้วนะครับ น้องๆก็สดใสโตขึ้นนะครับ ดูอย่างต้นนี้จากตอนแรกที่มันต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ตอนนี้โตเต็มกระถางแล้ว ใกล้จะได้เปลี่ยนกระถางอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสัก สามสี่ ใบแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าวังนะครับ เห็นไหมเราดูดินที่ใช้ดิเนี่ยจะเป็นดินใบก้ามปูสักส่วนใหญ่เลยนะครับ กระถางเบามากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีส่วนผสมของดินนะ มันโตเร็วนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ดินใบก้ามปู เยอะๆไปเลย ผสมไปเลย ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นแสงประภัสสร แสงประภัสสรชุดเนี้ยเราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่ใบก้ามปูเยอะ เราจะใส่แค่ เราจะใส่แค่ดินดินแล้วก็ใบก้ามปูนิดหน่อย เพราะเราไม่อยากให้มันโตเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาส่งให้ลูกค้าเนี่ย มันจะส่งลำบาก เราก็เลยอยากให้มันแบบค่อยๆโตแบบเรื่อยๆนะครับ อย่าให้มันโตเร็วมาก เวลาส่งมันจะลำบากนิดนึง ก็เลย ดูดิ เนี่ย อยากให้มันต้นแค่นี้แหละ เวลาลูกค้าซื้อจะได้ส่งง่ายนะครับ แต่บางคนเขาก็อยากได้ใหญ่ๆอะเนาะ บางต้นนี้ก็รากมา เนี่ยเห็นไหม รากมาแล้ว อันนี้จริงๆต้องเปลี่ยนกระถางแล้วครับ ดินมันก็เริ่มเสื่อมแล้วด้วย ตัวนี้คือใช้ดิน ใช้ดินปลูกเยอะกว่าใบก้ามปูนะครับ ก็จะโตช้านิดนึง อืม จริงๆต้องเปลี่ยนกระถางแล้วอ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องอัพ อัพกระถางนะครับ แล้วก็ น่าจะต้องคัดเก็บไว้ทำแม่พันธุ์บางส่วน ส่วนตัวบำรุงที่ใช้นอกเหนือจากสูตรดินนะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวนี้สามารถทำขึ้นเองได้นะครับ เวลาใช้นะครับ ก็คือลดลงไปเล็กน้อยนะครับ ที่ตัวต้นเลยนะครับ หรือไม่ก็ละลายในน้ำ แต่ละลายในน้ำมันจะเปลืองนะครับ ก็คือลดลงไปที่รากของต้น แต่ว่าเราจะต้องผสมน้ำให้มันเจือจางนิดนึงครับ อัตราการใช้ต่อหนึ่งต้นนะครับ ก็กะเอาประมาณประมาณนี้ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปแบบนี้ครับ นี่ อย่าให้โดนมือนะครับ เหม็นมาก เหม็นติดแบบ เหม็น <laughs> เหม็นแบบบอกไม่ถูกเลยนะครับ มันจะเหม็น อันนี้ถ้าต้นเล็กเราก็ใช้ใช้สักสองต้นก็ได้ครับ นี่ลดลงไปแบบนี้เลย อย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ แค่นี้ โอ้ เหลือได้อีกต้นหนึ่ง อ่ะ เอาต้นนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้เลย ทำแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครหมักไว้เยอะๆเนี่ยก็ใส่ไว้ในตู้เลยก็ได้ครับ มันก็จะโตเร็วมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกตัวเนี้ยมาเล็กกว่าต้นนี้ ทำไปทำมาต้นนี้ไม่ได้ใส่ต้นนี้ใส่ ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ต้นนี้โตเร็วมาก อืม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ต้นนี้พอใส่แล้วมันจะเป็นยังไง ต้นนี้ก็เพิ่งใส่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าโตขึ้นเยอะเลย เอาเวลาใส่นะครับ ก็ใส่เดือนหนึ่งสักประมาณสองครั้งก็ได้ครับ ปกตินะจะใส่แค่สองครั้งนะครับ อืม กลิ่นขึ้นมาเลยครับ กลิ่นเหม็นนะครับ แต่มันดีนะ มันดี มันดี ส่วนตัวไหนนะครับ ที่เราจะเอามาผ่านะครับ นี่ อย่างเช่นต้นนี้หมอสีน้อย เราจะเอามาไว้นอกตู้ก่อนนะครับ ก็คือเอามาตั้งให้เขาทรมาน <laughs> ทรมานนิดนึงนะครับ เพื่อให้หัวเขาใหญ่ให้เขาทิ้งใบนะครับ แล้วก็ ให้หัวเขาใหญ่สักประมาณสามอาทิตย์นะครับ สามอาทิตย์ แล้วก็ค่อยรื้อดูหัวออกมาผ่านะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้หัวใหญ่แล้วแหละ นี่เอามาตั้งไว้ใบหายหมดแล้ว เหลือใบเดียวแล้ว จริงๆตัดออกก็ได้นะครับ ตัดออกให้เหลือแต่หัวเลย สักสามอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเขี้ยวเขาจะออกมาแล้วก็ผ่าจะได้มีตัวที่มัน รอดเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ต้นอะไรวะ อันนี้จำไม่ได้ละ <laughs> จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปนั่งย้อนนึกดูว่าหยิบต้นอะไรมา นี่ อันนี้ก็เหลือแต่หัวด้านในละ ขุดดูกันดีกว่า อันนี้นะครับ นึกออกแล้วมันคือต้นสุกเสมอนะครับ มาดูหัวกันดีกว่า ว่ามันจะประมาณไหนแล้ว ตั้งไว้ประมาณสอง สองอาทิตย์กว่าๆ เกือบสามอาทิตย์แล้วแหละ ดูกันนะ หัวจะประมาณไหน โอ้โห หัวใหญ่มาก โห เลี้ยงมาได้ เอ่อ ประมาณ กี่เดือนนะ ตั้งซื้อมาตั้งแต่เล็กๆอะครับ สุกเสมอนะครับ ตั้งแต่เล็กๆประมาณหกเดือนได้แหละมั้ง เออ หกเดือน หกเดือน หัวใหญ่มาก ให้ดูหัว เห็นไหมครับ นี่คือหัวของเขานะครับ หัวใหญ่กว่าเหรียญสิบนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือเขาทิ้งใบไปละ เขาก็จะอยู่อย่างนี้ บางคนเข้าใจว่าบอนสีใบหายไปหมดก็คือมันตายนะครับ จริงๆที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันก็พักตัวแหละ มันไปลงหัวแทน แต่รากเขาก็ยังเดินดีอยู่เห็นไหม เนี่ย รากเขาก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผ่า แต่ว่ายังก็หรอก ขี้เกียจ <laughs>